ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนสิงหาคมนั้น ซินแสหมิงอยากจะบอกบอกบอกให้ฟังว่า เอ่อชาวลัคนาพิจิกนะครับ เป็นหนึ่งลัคนาเลยนะครับที่ ชะตาชีวิตนะครับ จะขยับเปลี่ยนแปลงดียิ่งขึ้น นะครับ เอาเป็นว่าดีขึ้นกว่าเดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็แล้วกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานที่ดูเหมือนกับ จะเข้าที่เข้าทางขึ้น ถ้าคุณนึกย้อนกลับไปในช่วงเดือนหรือสองเดือนที่ผ่านมานะครับ เป็นช่วงเดือนแห่งอุปสรรคในเรื่องของการงาน แต่สิงหาคมตรงนี้นะครับ ดาวอาทิตย์เดินเข้าเรือนเกษตรของตัวเอง นะครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน นั่นก็หมายความว่าชะตาชีวิตในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ใครที่รองานอยู่ติดต่ออะไรอยู่ก็จะได้อย่างหวังนะครับ มีโอกาสที่จะมีโชคดีในเรื่องของงาน ยังรวมความไปถึงในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะครับ ที่มีโอกาสที่จะมีอินคัมพิเศษต่างๆเข้ามา วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับ สิงหาคมไม่ค่อยโอเคนักนะครับ มีเรื่องอึดอัดใจนะครับ พยายามนิ่งๆไว้นะครับ ระมัดระวังเรื่องของ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า วันที่หกถึงวันที่สิบนะครับ เป็น สี่ห้า วันที่ดีขึ้น ชาวลัคนาราศีพิจิกสบายใจสบายใจมากขึ้นนะครับ หรือเหมือนกับว่าอะไรหลายๆอย่างนั้นมันเป็นไปอย่างที่เขาต้องการนะครับ ก่อนหน้านี้เคยจิตตกนะครับ มีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกังวลใจ ก็ดูเหมือนกับว่ามันจะคลายไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น และภาระเรื่องของงานนะครับ จะกลับมาเยอะขึ้นในช่วงประมาณวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบ แต่เป็นการเยอะที่ได้ผลงานนะครับ มีสิ่งที่ดีต่างๆตามมานะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่พึงพอใจให้การสนับสนุนดี เพียงแต่ว่า ภาระหน้าที่มันค่อนข้างจะเยอะนะครับนะครับ ย้ำนะครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ นะครับ สิงหาคม พอ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด นะครับ งานก็ยังเยอะอยู่ครับ แต่สบายใจขึ้น และสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกสบายใจขึ้นนั่นก็คือเรื่องความรักครับ ก่อนหน้านี้ความรักของชาวพิจิกนั้นมันหดหู่มันไม่ค่อย มันหดหู่มันไม่ค่อยแฮปปี้ยังไงไม่รู้ครับ นะครับ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวช่วงประมาณกลางๆเดือนสิงหาคมไปแล้วก็ดูเหมือนกันจะสบายใจขึ้นนะครับ ใครที่มีคู่อยู่คู่ที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันหรอกครับ ไปดูเถอะ แต่เดี๋ยวพอกลางๆสิงหาคมตรงนี้ไปแล้วหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น คู่อาจจะนำโชคนำลาภมาให้ก็ได้นะครับ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ นะครับคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสที่จะเจอเจอความรักจากโลกออนไลน์นะครับก็ลองดูให้ดีแล้วกันครับซินแสหมิงก็ดูตามนี้แล้วเนี่ยดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยมันโคจรไปอยู่กับดาวพุธซึ่งดาวพุธมันเป็นดาวเจ้าแห่งการสื่อสารนะครับมันก็มีโอกาสจะเจอกันในตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วแต่คนที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็จะพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นครับใครที่มีคนรักหรือมีคู่อยู่แล้วที่ผ่านมามันไม่ค่อยได้เจอกันจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ หลายสิ่งหลายอย่างก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นใครที่มีปัญหาหรือว่าขัดแย้งกันก่อนหน้านี้ความรักน่าจะลงตัวมากขึ้นถือว่าเป็นเดือนหนึ่งที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกทีเดียวซินแสหมิงขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี